เผยดีไซน์พร้อมสเปคเบื้องต้น Samsung Galaxy M สิบสอง ให้จอไร้ขอบ กล้องหลัง สี่ ตัว แบตจัดหนัก เจ็ดพัน มิลลิแอมป์อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยดีไซน์พร้อมสเปคเบื้องต้น Samsung Galaxy M สิบสอง ให้จอไร้ขอบ กล้องหลัง สี่ ตัว แบตจัดหนัก เจ็ดพัน มิลลิแอมป์อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ ล่าสุดมีข้อมูลเกี่ยวกับสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy M Series รุ่นใหม่ นั่นก็คือรุ่น Samsung Galaxy M สิบสอง โดยมีภาพคอนเซปต์ที่มีหน้าจอไร้ขอบ มีติ่งทรงหยดน้ำแบบ Infinity V Display พร้อมฝาหลังแบบ Dual Texture ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว Quad Camera ดีไซน์จัตุรัสแบบเดียวกันกับรุ่น Galaxy เอ สิบสอง ห้าจี ครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง และยังมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ พร้อมพอร์ต ยู เอส บี Type C เบื้องต้นคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M สิบสอง จะให้แบตเตอรี่จัดหนักถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวครับ ซึ่งเป็นจุดขายของสมาร์ทโฟนตระกูล M Series ครับ ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว เรียกว่าเป็นสมาร์ทโฟนจอใหญ่ แบตโคตรเยอะเลยทีเดียวครับ ส่วนคุณสมบัติที่เหลือยังไม่มีข้อมูลเผยมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ